ตัวที่บ้านเกิดนะคะ
มันจะไม่โดนตีได้ยังไงลูกสาวฮะเดี๋ยวครีมเดี๋ยวแป้งหนูจะเอายังไงกับแม่ ฮะ โดนไหมแขวนเสื้อดีไหมตัวแค่นี้เอาอีกไหม ฮะ วาด <laughs> หุ่นปั้นเอาแป้งแม่มา อืม เอออุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ เอาแป้งแม่มาเลย อืมอืมอืมมัน ดื้อเหรอดื้อใช่ไหม อืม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 ดื้อเหรออ้วนอ้วนดื้อเหรออ้วนอ้วนดื้อเหรอ เอาของแม่มา มันเลอะที่นอนไปหมดแล้วนะ ดูหน้าดูตาตัวเองสิเสื้อผ้าก็เปื้อนแป้ง
นะคะแล้วเมื่อช่วงประมาณห้าโมงครึ่งที่ผ่านมานะคะขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษที่พาผู้ป่วยโควิดจากกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลจาก
เอามานี่เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวตีนะ น้ำมอนดูสินะเลอะ
กลับภูมิลำเนาเจ็ดจังหวัดภาคอีสานใต้นะคะ
ขอ แม่ขอดีๆก็ได้
ก็เดินทางถึงที่สถานีรถไฟ
ขอแป้งหน่อยนะ
ในจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะที่นี่เขาแวะส่ง
โอ้โหกวนตีนอีกเออเอา
ผู้ป่วยเดี่ยว คนค่ะ
ว้ายแม่ขอแป้ง
ที่รถไฟจอดนะคะ
แม่ขอแป้ง
ผู้ป่วยพร้อมกับสัมภาระ
เชอะ
ก็ ลงมาจากรถไฟนะคะแล้วก็เดินตามเส้นทางที่เจ้าหน้าที่
อืม พรีเซนเตอร์แป้งเหรอเราอ่ะขอแป้งอ้าแม่ขอแป้งขอบคุณค่ะอ้าย
ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะนี่นะคะก็คือเดินลงมาแล้วก็จะมีเส้นทางที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ใส่ชุด พี พี อี นะคะดูแลตัวเองอย่างดีด้วยนะคะดูแลทั้งผู้ป่วยด้วยนะคะพาเดินไปยังรถรับส่งนะคะ
มาทำไมอ่ะ
ก่อนที่จะขึ้นรถคุณผู้ชมคะก็ต้องดูแลตัวเอง